สนาจึงจะตั้งอยู่ได้ ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ลูกต้องเข้าใจในหลักคำสอนด้วย นั้นการปรารถนาอันแรงกล้ามาตั้งแต่ในอดีตก็จะส่งผลถึงปัจจุบัน อธิษฐานจิต มันก็จะเข้าข่าย หรือเข้ากระแส ในการรู้ในการเห็น จากความเชื่อเลื่อมใสธรรมดาธรรมดาก็กลายเป็นความเชื่อความเลื่อมใสแบบฝังลึก นี่คือภาคปฏิบัตินะลูกนะมันจะเป็นไปอย่างนี้นะ หลวงปู่ธรรมาได้เป็นฆราวาสนะ ว่าทำไมเนี่ยมันจึงเป็น ความปรารถนา และอธิษฐาน และบั้นปลายสุดท้ายนี่มันจึงเป็นสัจจะมันจึงเอาจริงเอาจังเมื่อ วันที่จะออกบรรพชา เสียดายว่าไม่ได้จำว่าวันที่เท่าไหร่ ไม่ได้จำวันที่ เวลานี่จำได้ เวลานี้จำได้คือเวลาที่ช่วงเช้ากินข้าวเช้าเสร็จ มีเวลานี่จำได้ แต่ วันจำไม่ได้ เดือนนี้จำได้ อยู่ในพรรษา เดือนนี้จะเป็นเดือน สิงหาคม ต้นเดือนสิงหาคม จำได้อยู่ แต่วัน จำไม่ได้ จำได้แต่เวลาช่วงเช้า กินข้าวเสร็จ จำได้แค่นั้น ถ้าคิดว่าจะเป็นครูเป็นบาของพวกเรานี่โอ้คงจะจำได้หมดนั่นแหละวันที่ตอนนั้นตัดสินปัญหาตั้งสัจจะ ไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะ ก่อนสัจจะบารมีจะเกิดพร้อมด้วยการสละเป็นสละกายนี่อธิษฐานจิตปรารถนาที่แรงกล้ามาต้องสมบูรณ์บริบูรณ์ซะก่อนนะ ไม่งั้นไม่ถึงสัจจะ ผู้ที่ฟังตรงๆเลยนะลูกนะ อย่างนี้ก็มันก็ไม่เข้าใจกันที่ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้มันก็ปฏิบัติมามันไม่ได้เห็นนี่ มันก็เลยคิดว่าน่าจะ อันนี้นี่จะเลยนี่มันเป็นอย่างนี้เนี่ย นั่นแหละเวลาที่ อธิษฐานจิตมาในการปฏิบัติมาหลายปี พร้อมทั้งความปรารถนาพร้อมกันมาหลายปี มันก็ถึงขั้นยุติในวันนั้น นั่นแหละตั้งสัตว์เลย บวชครั้งนี้เอาดีไม่ได้ตายซะนะเห็นไหมล่ะมันถึงขั้นบั้นปลายสุดท้ายของมัน บวชครั้งนี้บรรพชาครั้งนี้เอาดีไม่ได้ขอตายซะ ถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลเป็นพระอรหันต์ได้ขอตายอย่างเดียว นั่นน่ะ ถ้าจิตอรหันต์เกิด กายยังไม่แตกสลาย ก็อยู่ไป แต่ถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลเป็นพระอรหันต์ได้ไม่ขออยู่ให้รกศาสนา ดูที่ สัจจะอะไรมันจึงกล้าอาถรรพ์อย่างนั้นทั้งที่ไม่เคยเป็น ไม่มีในเจตนา ไม่ได้คิดไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่งไปก่อนแต่มันเป็นในวันนั้น ระดับไหนล่ะ นี่นะ ขอตายอย่างเดียวอย่างเดียว อยู่ไปก็รกศาสนาขายขี้หน้าผู้เป็น บิดามารดาคือพระพุทธเจ้า อยู่รกศาสนาทำไมรกโลกทำไม เมื่อไม่สามารถดีถึงระดับนั้นได้นี่ดูที่ความเชื่อความเลื่อมใสมันฟังลึกขนาดไหน ก็ขอตายซะ ถ้าอยู่ก็คือจิตอรหันต์ ถ้าตายก็คือจบตรงนั้น รู้ตัวว่าเกิดภาวนาต่อ ระดับไหนนะเอามาพิจารณาดูนะลูกนะ นี่คือเป็นสัจจะที่มันแรงกล้าที่สุดเลย ในการที่ต้องการเป็นพระอรหันต์ อย่างนั้น วันนั้นมันจึงตั้งสัจจะ ถ้าไม่สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ขอตายซะ นี่อันหนึ่ง และอันหนึ่งนี้ตั้งสัจจะประกาศสงครามกับกาม เห็นไหมล่ะลูกเนี่ย ตราบใดที่เรายังไม่สามารถสิ้นอาสวะ เราจักไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์ จะไปเกิดในเทวโลก เราขอประกาศสงครามกับกาม ตราบใดที่เรายังไม่สิ้นกิเลสเปรตผีออกจากใจได้ ฆ่ากิเลสเปรตผีในใจได้ หากยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่จักไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์ จะเกิดในโลกเทวดาแล้วขอประกาศสงครามกับกาม เนี่ยอยู่ในวันเดียวกันเลยพูดถึงสัจจะบารมีถึงขั้นตะลุมบอนบั้นปลายสุดท้าย เราขอประกาศสงครามกับกาม หากแม้นเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เราจะ ไม่กลับมาเสพกามอีกตลอดอนันตกาล จนกว่าเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล ดูที่ก็แสดงว่าอธิษฐานจิตและความปรารถนามันแรงกล้ามาแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์มันจึงถึงขั้นตะลุมบอลระดับนั้น นี่พูดถึงว่าอธิษฐานจิต กับการปรารถนา วันสุดท้ายมันก็จะรวมกันที่สัจจะไอ้ช่วงสุดท้ายก็จะรวมลงที่สัจจะ อย่างเดียวเท่านั้น นั่นแหละ สัจจะจึงเลิศจึงประเสริฐ แม้แต่สมณะโคดมพุทธเจ้า วันที่พระองค์จะตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณ พระองค์ก็อาศัยสัจจะ แม้เลือดจะเหือดแห้งไป ร่างกายกระดูกจะผุพังไป เราจะไม่ลุกจากที่ ถ้าไม่สามารถตรัสรู้เป็นโพธิญาณโน่นเห็นไหมลูกนะ ก็แสดงว่าอธิษฐานจิต และความปรารถนาถึงที่สุดมันแล้ว สัจจะบารมีจึงโดดเด่น อาจหาญผิดวิสัยของมนุษย์ ฟังให้ชัดด้วยนะลูกนะ ผู้ที่สงสัยเรื่องอธิษฐาน บารมี กับการปรารถนานี้มันแตกต่างกันยังไง หลวงปู่เล่าให้ฟังเทศให้ฟังเพื่อต้องการให้พวกเราสิ้นสงสัย ต้องอาศัยซึ่งกันและกันในบารมี10ห่างไม่ได้นะลูก ห่างจุดใดจุดหนึ่ง ก็สร้างบารมีไม่เต็มก็ไม่สามารถสมมรรคสมผลได้ เหมือนที่เราให้ฟังว่าบางคนว่าไม่ต้องใช้ ไม่ต้องรักษาศีล ไม่ต้องทำสมาธิใช้ปัญญาไปเลย นี่แหละ คนพูดนั้น เขาเป็นมนุษย์ยังไม่เต็มภูมิ เกิดมานี่เพียงร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน จึงพูดขึ้นไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ ไม่ใช่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอะ มันเป็นอย่างนั้นนะลูกนะ ถ้าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บุญเต็มภูมิจะไม่พูดอย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสยังไงเอาอย่างนั้น เราเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าเป็นสาวกภูมิ ไม่ใช่ว่าตรัสรู้เอง เห็นเองไม่ใช่ว่าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า อุบัติขึ้นในช่วงที่ว่าง ในกัปนั้นที่ไม่มีการ อุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า นั่นน่ะ กัปนั้นว่างไม่มีพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าอุบัติขึ้น เดี๋ยวนี้ศาสนาพุทธยังเจริญรุ่งเรืองอยู่ถ้าบุคคลนั้นอยู่ในมรรคแปดศีลสมาธิปัญญา พระปฏิบัติตามศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิก็จะสว่างสบายด้วยมรรคด้วยผล ไม่ใช่ว่าจืดจางหายไปไหนนะลูกนะ เดี๋ยวพวกเรานี่ไม่ต้องทำสมาธิ นั่นแหละไม่ต้องรักษาศีลเหมือนหลวงปู่ไปพักอยู่กับพระครูบาอาจารย์ อยู่ที่วัดหนึ่ง แบบนี้แหละไม่ต้องรักษาศีล นั่นแหละ ไม่ต้องทำจิตภาวนา ปล่อยวางเลย เอ้า มันเป็นการปล่อยวางหรือปล่อยทิ้ง จะปล่อยวางได้จริงๆพุทธเจ้าบัญญัติถึงศีลสมาธิปัญญา เมื่อทำศีลให้สมบูรณ์บริบูรณ์ สมาธิให้สมบูรณ์บริบูรณ์ปัญญาให้สมบูรณ์บริบูรณ์ รู้ศีลเป็นยังไงรู้สมาธิเป็นยังไงรู้ปัญญาเป็นยังไงมันจะวางบั้นปลายสุดท้ายของมัน นั่น